ผานทำรุ่นมันแปดใบนะครับตัวนี้ แล้วก็ต้นที่ สูงกลางหรือว่าสูงมากขนาดเนี้ยก็จะผ่านตามช่องนี้เลย เห็นไหมครับ
ค้ามีถามว่าใช้เป็นดุมอะไรหล่อหรือเหนียว
กรณีที่ลูกค้าถามนี้เพราะอะไร คือเอาพูดตรงนะลูกค้ามาขอซื้อขาเราเยอะมาก เพราะอะไรเกิดจากที่ลูกค้าไปซื้อแล้วเกิดเกิดการแตกหัก ของที่อื่น ตัวนี้คือจะเป็นเหล็กเหนียวนะครับ มากึ่งขึ้นขึ้นรูป ตัวนี้ก็เหล็กเหนียวมาเชื่อมใสนะครับ ทุกส่วนเป็นเหล็กเหนียวเขาถามว่าทำไมท่านเห็นทรงอย่างนี้ไหม หรือว่าบางชิ้นงานอย่างอื่น เป็นเหล็กหล่อแล้วมากึ่งเข้าลูกปืน เกิดการเสียหายง่ายนะครับ ของเราเนี่ยตั้งแต่ฝั่งนี้เลย ข้างหน้านะครับ ชุดชุดชุดจับใบตรงนี้นะครับสีส้มนี่ครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เป็นเหล็กเหนียว ที่
เหล็กเหนียวเป็นยังไง
เหนียวเหล็กเหนียวนะครับไม่ใช่เหล็กหล่อนะครับ ก็เป็นเหล็กเหนียวก็เป็นเหล็กแผ่นตัดขึ้นรูปเลยครับอาจจะพอทราบดีคือถ้ากรณีที่เป็นเหล็กเหล็กหล่อเนี่ยเหมือนมูเล่เหมือนอะไรอ่ะท่านสังเกตเลยว่าถึงหนาแค่ไหนก็มีโอกาสแตกหักง่ายนะครับ
เฮียย้ำโครงสามคานเนี่ยมันสำคัญไหม
คือเราได้ความแข็งแรงมากๆข้อแรกเลยความแข็งแรงมากๆแข็งแรงกว่าสองคานแน่นอนสองลูกค้ามีความหลากหลายในการปรับระยะ ลูกค้าอยากจะบอกว่าลูกค้าปลูกพืชหลายแบบเขาเอาไปประยุกต์บางบางอย่างใส่ได้ ไปใช้กับพืชบางอื่นอย่างอื่นได้นะครับ แต่ปุ๋ยสแตนเลส เกรดสามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบ ที่เราย้ำทั้งระบบเพราะอะไร ตั้งแต่ฝาตั้งแต่ถัง กีเอ่อเพลาเกลียวข้างในนะครับ เพลานี่ครับ เกลียวข้างใน แป๊บตัวนี้นะครับ ที่สัมผัสปุ๋ย แม้กระทั่งกลวยปุ๋ย เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบ สามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบคืออะไร โอกาสที่เกิดสนิมอ่ะน้อยมากๆนะครับ ถามว่าของที่อื่นผมรู้เป็นไงหรอกแต่บางที เอาสองศูนย์หนึ่งมาปนบ้าง เอาเหล็กมาปนบ้าง แล้วดูชิ้นงานเราครับนี่ มาดูตรงนี้ครับ ดูชัดๆเลย ดูรอยเชื่อมนะครับ นี่ครับตั้งแต่ฝาถังเลยก็ได้อะรอยเชื่อมฝาถังนี่ครับ เนียนครับดูครับ เป็นมาตรฐานทุกถังนะครับ เรากำหนดมาตรฐานให้ทีมช่างเราว่าเฮ้ยต้องประมาณนี้รอยเชื่อมสวยขนาดนี้นะครับ ผิวด้านเพราะอะไรสามศูนย์สี่มีทั้งเงาและด้าน ด้านเนี่ยเป็นเกรดอุตสาหกรรมจะทนมากกว่านะครับ เงาเนี่ยโอกาสที่สะท้อนสะท้อนแสงหรือว่าเป็นรอยขีดข่วนง่ายมากอันนี้ผิวด้านคือเกรดอุตสาหกรรมเลย คำว่าเกรดอุตสาหกรรมคือ เกรดที่ทนทานกว่าเกรดใส เกรดใสไว้ทำอะไร เอาไว้ตกแต่งภายใน ตัวชุดมอเตอร์ตัวนี้ปรับปุ๋ยได้หนึ่งร้อยระดับนะครับ อย่างที่เราเคยรีวิวแล้วก็ที่บรรจุได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม ถามว่าทำไมเราต้องเป็นร้อยยี่สิบไม่เอาร้อย เพราะถามว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ใช้งานจริงอ่ะจะเหลือประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม และก็เอามาใส่อีกเพิ่มเพราะอะไรเพราะถ้าเพราะถ้าปล่อยหมดเราไม่ทราบเลยว่ามันหมดตอนไหนบางที เราอาจจะหลงลืมเพราะงั้นการที่เราปรับให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมจะทำให้ลูกค้าสามารถเติมได้สองกระสอบเต็มๆของรอบต่อไปได้ทันที อ่าอันนี้คือจากการใช้งานจริงนะลูกค้าคอมเมนต์มาแล้วก็ปรับปรุงให้ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนี่คือคำตอบว่าทำไมช้างทองต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะ ปุ๋ยรอบต่อไปถ้าเหลือแน่นอนห้ากิโลสิบกิโลผมไม่รู้เหลือเท่าไหร่เราตีให้ยี่สิบเลยก็ใส่ปุ๋ยรอบต่อไปสองกระสอบเลยนะครับและข้อต่อมาคือ
ทำไมเฮียไม่ทำเจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ใส่กระสักกระสอบนึงกระสอบกว่า
ก็ถามว่าทำไมที่บอกมันไม่ตอบโจทย์การใช้งานอันนี้เราพูดเลยนะครับ ลูกอ่าอันนี้อ่ะบางโรงงานบอกว่าเราใส่ถังปุ๋ยใหญ่ เพื่อให้ให้มีแรงกดเพื่อโครงสร้างแข็งแรงทั้งตัวเนี่ยน้ำหนักสี่ร้อยกิโลนะ ชั่งต่อกิโลกิโลเราเทียบได้เลยโรงงานไหนก็ได้ แทบจะไม่มีโรงงานไหนหนักกว่าเราเลย แต่ตั้งแพงกว่าเรา
อืม อืม
เราไม่บอกตัวเลขนะครับแต่คือสี่ร้อยอัพแน่นอนแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สแตนเลสหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับ ที่อื่นไม่ต้อง สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน ท่านก็ไปหาเอาเองนะครับเราเราแจ้งตรง
ถ้างั้นเราก็ใช้ร้อยยี่สิบก็คุ้มกว่าเพราะว่าหนักเบาก็แล้วแต่เราจะเติม
คุ้มกว่าใช่ ถูกต้องครับผมคนที่บอกว่าเฮ้ย ใส่เล็กๆดีกว่าใส่ได้กระสอบเดียวกระสอบครึ่งเขาอยากประหยัดถังปุ๋ยเพราะสแตนเลสคือคือเรียกวัตถุดิบที่แพงกว่างานเหล็กเยอะ ไม่ว่าการการทำงานหรือวัตถุดิบเหล็กเนี่ยเศษเหล็กก็พอเอาช่วงเศษเหล็กเนาะเศษเหล็กตอนเนี้ยกิโลละสิบสองไอ้สิบเอ็ดถึงสิบสี่บาทสแตนเลสกิโลละสี่สิบถึงแปดสิบบาทนะครับแต่ละช่วงผมบอกว่าแพงกว่ากันเยอะมาก
แล้วท่อนี้เฮียใช้เป็นท่อดูดเลยเหรอ
ใช่เพราะถามว่าทำไม
สำคัญไหมทำไมไม่ใช้เป็นแบบใสๆล่ะ
ถ้า อ่ะลูกค้าผมว่าเฮ้ยแล้วมันจะมองเห็นไหมมันมองเห็นยากกว่าใสๆนิดนึงอยู่แล้วแต่ประโยชน์มันเยอะกว่าประโยชน์เยอะกว่าคืออะไรเนื่องด้วยการที่ตั้งฟังผมนี้นะ ลูกค้าแต่ละคนตั้งขาไม่เหมือนกัน บางคนตั้งเข้าลึกบางคนตั้งออกเยอะบางคนตั้งกลางๆ การที่ทำใช้ท่อใสเนี่ยทำให้เกิดการพับและโค้งงอ ถ้าเป็นสังเกตเลย นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่บอกให้เรานะเครื่องหยอดเราเราพยายามตั้งท่อตรงแต่เป็นท่อใสได้เพราะอะไรเพราะเครื่องหยอดไม่ได้ปรับขาเยอะ แต่ตัวนี้ปรับพีเนี่ยคืบหนึ่งปรับพีคืบหนึ่งทำให้เกิดการพับงออันนี้ข้อข้อแรกก่อนนะเกิดการพับงอสองหลังจากที่ผ่านไปนานๆ ตัวนี้อ่ะเอาเอาไม่ต้องนานหรอกเอาสักปีหนึ่งก็พอตัวท่อใสจะเป็นขาวขุ่นและก็จะกรอบและก็จะเขาเรียกอะเสียหายง่ายขาดง่ายกรอบง่ายพับงอหนักกว่าเก่าอีกไม่คืนรูปเลยแต่ตัวเนี้ยยังเป็นคงรูปอย่างนี้เลย ลูกค้าถามว่าใช้กี่ปีท่อดูดนะ ใช้เสร็จ ไม่จอดตากแดดสองปีก็ไม่ได้เปลี่ยนครับผมยืนยันท่อใสไม่เกินปีหนึ่ง
มัน ลูกค้ารู้อยู่นะเพราะว่าเขาเป็นพวกท่อสูบน้ำที่แบบ
ใช่
แข็งดีๆอ่ะ
แต่ถามว่าท่อใสเนี่ย ถูกกว่ากันเยอะมาก โรงงานส่วนใหญ่จึงเลือกว่าท่อใสแล้วบอกว่ามันจะได้มองเห็นง่าย
อ๋อ
เราลองผิดลองถูกมาหมดแล้วตั้งแต่เครื่องหยอด
อืม
เราเลยบอกว่าเฮ้ยกรณีท่อปุ๋ยอ่ะซึ่งต้องทนทนต่อการต่อสภาพกรดสภาพอะไรต่างๆนะแล้วก็ทนแดดเราขอเป็นท่อดูดดีกว่านะครับ
ตรงนี้ลูกค้าก็ถามว่าเราเป็นแป๊บหรือตัน
โอ้ยตัวนี้เป็นเพลาชุดนี้เป็นตันทั้งหมดเลยครับไม่มีตัวไหนเป็นแป๊บเลยแผ่นเพลนี้ก็หนา
ทำไมเฮียไม่ใช้แป๊บล่ะ
แป๊บมันเกิดการคดงอง่ายต่อให้ดามเลยก็ช่างแป๊บกวงๆกับเพลาตันอ่ะแป๊บบางคนอาจจะใช้ แป๊บสามนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วให้ดูใหญ่แต่เราใช้เพลาตันดีกว่าจบทีเดียวเพราะส่วนขาเป็นส่วนรับแรง ท่านเห็นใบผานไหมถ้าเห็นขาขาตัดไหม ripper ตันทั้งนั้นเพราะมันต้องรับแรงนะครับนอกจากใบผานเนี่ยที่เราบอกหนึ่งคือสแตนเลสเนี่ยไม่มีใครยอมบอกว่าสามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบไหม ถามว่าทำไมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ เพลาสแตนเลสหนึ่งนิ้วสามศูนย์สี่เส้นละ สามพัน กว่าบาท ถ้าเป็นสองศูนย์หนึ่งเส้นละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ สามศูนย์สี่แท้ ผมจะผิด สามพันสองร้อย สองศูนย์หนึ่ง เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือถามว่าถ้าเราใช้สองศูนย์หนึ่งทั้งระบบถังใบนี้เราจะถูกลงประมาณ สามสี่ พันเลยแต่ว่าเราใช้สามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบแล้วไม่ปนด้วยบางเจ้าปนนะเอาเพลาสองศูนย์หนึ่งเอาถังสามศูนย์สี่จะได้โชว์ว่าสามศูนย์สี่นะ แต่เขากล้าพูดไหมว่าทั้งระบบ อ่า
อ๋อเฮียก็เลยย้ำว่าแท้ทั้งระบบคือเช่นนี้เอง
ถูกต้องเพราะอะไรเพราะถามว่าเราไม่เขาเรียกอะเราไม่เอาเปรียบลูกค้าอย่างนั้นสองลดข้อผิดพลาดจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ตั้งราคาสูงเป็นสามศูนย์สี่นะตัวนี้ตั้งราคาต่ำเป็นสองศูนย์หนึ่งนะทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างเงี้ยมาตรฐานเดียวกันหมดและ
ทำไมเฮียไม่เอาท่อเอาถังอันเนี้ยตรงลงมาเลยล่ะปีกอันนี้ทำทำไมหรอ
อ่าถามว่าทำไมข้อแรกก่อน ถ้าทำลักษณะนี้มันสามารถยกไปทั้งยวงน็อกดาวน์ได้นะครับน็อกดาวน์ได้คืออะไรสมมุติว่าถ้าลูกค้าใช้ฤดูกาลหนึ่งเสร็จปุ๊บ ถอดเลยครับถอดน็อตหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็อันนี้แค่ขยับสายนะจะถอดไม่ถอดก็ได้ก็ยกไปทั้งยวงเลย กันการหายสแตนเลสแพงกว่าเหล็กที่เราทำฐานอย่างเงี้ยทำให้ระบบท่อปุ๋ยเรานิ่งเพราะอะไรมันเหมือนมีการโครงสร้างวางโครงสร้างเหล็กตรงนี้อีกโครงหนึ่งท่านสังเกตหลังคาไหมหลังคาที่ถักกับไม่ถักหลังคาที่ถักคือการเชื่อมเหล็กสานกันแข็งแรงกว่าเยอะทำให้ชุดนี้เราแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีก ดูแค่จุดวางถังก็พอครับตัวนี้ถ้าผมว่าไม่ผิดน่าจะเป็นเก้ามิลนะผมคร่าวๆนะครับเกือบเซนหนึ่งเนี่ยครับ นี่ครับทำให้ความแข็งแรงมันสูง และอย่างนะเราอธิบายให้ฟังอย่างหนึ่งสังเกตเลยนะครับว่า ท่อเอ่อถังปุ๋ยเราเนี่ย ท่อปุ๋ยเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างขาสองข้าง เนี่ยเราออกแบบมาเพื่อให้มัน balance ไม่ให้ balance ปุ๊บให้มันกดแรงเท่าๆกัน นึกออกไหมครับถามว่าลูกค้าถามว่าทำไมไม่เอาไว้ข้างหน้าหน่อยแล้วขาท่านจะทำยังไงขาหลังจะลงปุ๋ยทันไหมตอนนี้ออกแบบเพื่อให้มันลงปุ๋ยเท่าๆกัน balance และน้ำหนักกดเท่าๆกันเราเนี่ย test หมดแล้วว่าวางปุ๋ยระดับไหน ถึงจะเหมาะ มีความหมายทุกอย่างมีการออกแบบโดยวิศวกรอะไร การไปเก็บค่าต่างๆนานาการเข้าร่วมโครงการต่างๆเราเก็บค่ามาหมดแล้ว รับรองว่าท่านได้ของที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมสุดๆในประเทศ ตัวเนี้ยตอนเปิดตัวเราขายแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ ตอนนี้ก็ปรับมาเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จากราคาเต็ม สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย
สี่หมื่นห้าไม่ขาย
ใช่ สี่หมื่นห้าพัน คือถามว่าทำไมเราต้องบอกว่าราคาเต็ม เราจะสะท้อนให้เห็นว่าคนอื่นก็ตั้งราคานี้ แต่เราไม่ขายราคานี้เราขายแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับก็โปรโมชั่น